วันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นจิ๊กซอว์ค่ะ และเป็นจิ๊กซอว์ไม่พอนะคะ เรามีแว่นสามมิติแบบนี้แถมให้ด้วยจากคุณแม่ค่ะ โอ้โห ใส่แล้วเท่ระเบิดไปเลยไม่ได้แค่เท่นะคะและดีด้วยนะคะ เพราะว่าตัวจิ๊กซอว์นี้ค่ะ เขาเป็นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ต่อได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะจ๊ะแม่จ๋าเวลาต่อกันเสร็จนะคะ เห็นเป็นภาพสามมิติหลังจากใส่แว่นไปแล้วนะคุณแม่ค่ะ เราก็จะเห็นภาพทะลุออกมาเป็นสามมิติค่ะ เด็กๆเนี่ยจะบอกว่า อื้อหือภูมิใจดีใจมากๆแน่เลยแล้วจิ๊กซอว์ตัวนี้ค่ะ งานดีมากๆงานละเอียดมี ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ ด้านล่างนะมีคำศัพท์นะ น้องจะได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะแล้วก็เห็นภาพนะคะ เป็นสามมิติแล้วสวยมากเลยค่ะ มีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวใต้ทะเลนะ ซื้อกับหมูสามตัวหนังสือเด็กวันนี้ได้ราคาพิเศษด้วยนะคะ วันนี้แนะนำเลยค่ะสำหรับจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ๆค่ะ การต่อจิ๊กซอว์นะคะ จะทำให้น้องนะคะ พัฒนาทักษะหลาย ๆ ด้านเลยแนะนำค่ะ